เจ้าแสงเดือน แสนดี เป็นน้องของพี่แสงดาว
เมื่อแสงแก้ว แพรวพราวเราไม่ใช่ดาว ลิบลี
เดือนก็ดี ดาวก็ดี เพราะเราเป็นพี่ น้องกัน
เราอยู่ ในถ้ำอาถรรพ์ อยู่รวมกัน ทุกที
หนูมีพ่อปู่ โช ชม เป็นผู้ ประการัง
ชอบเที่ยวข้าง ออกประทัก อยู่ในวาระ ดิถี
หนูเคยทำความชอบก่อปู แต่สงสารพ่อปู่แก่แก่พ่อปู่แก่แล้ว
เสมือนมีกรรม ย่ำแย่เพราะพ่อแม่หนูไม่มี
แต่หนูแสงเดือน เหมือนไม่เศร้า
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็มีน้ำเต้า วิเศษน้ำเต้าหนู
เสมือน มีฤทธิ์มีเดช อยู่ใน ประเภท เบบี
เหมือนมีกำลัง พังพอ
สมกับเป็นจอม ราวี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูชื่อแสงเดือนเป็นน้องของพี่แสงดาว
หนูชื่อแสงดาวครับหนูเป็นพี่ของน้องแสงเดือนครับ
ครับผมสองคนเป็นพี่น้องกันไม่มีพ่อไม่มีแม่
ครับ
อยู่แต่ในถ้ำอย่างเดียวเลย
เพราะว่าหนูมาอยู่ในถ้ำหนูก็ไม่มีแม่ไม่มีพ่อครับ
อ่าไอ้หนูรางวัลใครหล่นข้างเวทีครับวางโน้นครับ
อ๋อ
เอ๊ะ
ขอเวลากันนิดหนึ่งนะครับกลับขอบคุณ
ไอ้หนูไอ้หนูไปแล้วไม่ห่วงพี่เลยนะ
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวคืนวันที่เก้ามิถุนายนครับวัดโพธิ์ศรีเจริญครับงานร้อยวันของหลวงปู่โนมครับพี่น้องพบกับทีมงานของสอนรามน้ำเพชร
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
เอาทางด้านหน้าเวทีนี้ป้าครับดูครับ
ครับ อ้าว
ของ
โน่นไงแบ่งกัน
ของหนูครับ นี่ครับ
ขอเวลากันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำการแสดงกลางวันครับเดี๋ยวเลิกแล้วก็ไปกันเลยครับพี่น้องผิดพลาดก็ไปเลยครับพรุ่งนี้
ครับผม ไปในกลางวัน
คุณครับ ครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ขอให้รวยๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ ครับ
ไอ้ยะ
อ่า ขอบคุณมาก
เออเออเสร็จเลย
เสร็จเลยเสร็จเลย
พี่แสงดาว
ไอ้หนู
เป็นเด็กเป็นเล็กไปเขาหอมได้ไงน่ะ
เขาหอมเฉยๆเขาไม่ได้เอาไปทำอะไร
อ๋อ อ๋อ นี่พี่แสงดาวหนูนี่มีเรื่องจะถาม หนูตื่นมาในแต่วันยังไม่เคยเจอพี่เลยพี่เนี่ยหายไปตอนเช้าเนี่ยหายไปเลยไปเจออีกทีนึงพี่ก็กลับมาตอนเย็นหนูอยากรู้พี่หายไปไหนมา
ไอ้หนูไม่รู้ไง
อะ
พี่ไปไหนมา
ไม่รู้
หนูรู้ว่าพี่รู้สึกเหนื่อยมากเลยเนี่ย
เอาเหนื่อยทำไมอ่ะ
ไม่รู้เป็นไรก็ไม่รู้
เอาตัวพี่เป็นพี่ยังไม่รู้แล้วบอกกูทำไมเนี่ย
ไอ้หนูรู้ไหม
ฮะ
พี่ไปไหนมาพี่ไปในเมืองมาด้วยนะ
เนี่ยเอ้ยหนูอยากรู้พี่หายไปไหนมา
พี่ไปในเมืองมาไปเที่ยวมานี่ในเมืองนะ มีตึกรามบ้านช่องเยอะแยะเลยนี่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 เราไม่เคยมีนะนะไอไอพวกโคโคโคกระบือก็มีนะไอไอไอโคโคโยตี้ก็มีด้วยนะ
เออ มีโคโยตี้ด้วยไง
มีโคโยตี้ด้วยพี่ไปพี่ไปดูมา
ไอโคโยตี้ที่แต่งตัวสั้นๆน่ะ
หนูเคยเคยดูเปล่า
เคยดูหนูเคยเห็นแต่หนูอยากไปดูอีกนะพี่พาหนูไปหน่อย
เป็นเด็กเป็นเล็กไม่ได้หรอก
หนูไปได้หนูมีน้ำเต้าวิเศษน้ำเต้าหนูนี่หลวงตาบอกว่าสามารถดูดอะไรเข้ามาก็ได้
น้ำเต้าหนูของเด็กเล่นเปล่า
ของจริงพี่พาหนูไปเนี่ยหน่อยหนูแถวแถวสุพรรณน่ะ สามชุกอะไรอ่ะ
สามทุ่มหรอ
จะมีวัดที่มีลิเกอ่ะวัดอะไรนะ
วัด วัดอ่า วัดบ้านบ้าน บ้านใคร บ้านสระเปล่า
เออน่ะหนูอยากไปดู
ไอ้หนูก็พูดถามชื่อวัดอ่ะ
หนูเนี่ยหนูอยากไปดูลิเกเขาบอกมีลิเกสอนรามด้วย
เฮ้ยมีเหรอ
มีแต่หล่อๆไม่สวยกันทั้งนั้นเลยแต่หนูเนี่ยจะไปดูคนเดียวหนูตั้งใจแล้ว
เจ๊ใครอ่ะ หนูดูใคร
หนูจะไปดูไอ้พระเอกคนนั้นน่ะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักหล่อๆชื่อน้องเอสน้องเอสอะไรอ่ะ
อุ้ยดูไหม
ทำไมอ่ะ
นี่ดูคนนี้ดีกว่า
ใครอ่ะ
ไอคนเนี้ยนึกชื่อไม่ออกอ่ะ ไอไอใครว่าไอที่หน้าตาหน้าตาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่อ่ะแต่มันน่ารักอ่ะ
ใครล่ะ
ไอตาหวานหวานอ่ะไอที่หน้าตัวเล็กอ่ะอะไรนะพระเอกอะไรเทพบุตรทองหยอดอะไรน่ะ
ไปนำนำไปเลยไป คุยด้วยปวดหัวจังคุยคุยกับพี่เนี่ย
อะไรนะ กินยาไหม
ไปไปไป
ให้พี่น้องไปนะ
ไปเลย
โอ้นอ โอ้นอ โอ้นอโอ้นอแม่นวลเอ๋ ยเอ้ยเออ
งงไปหมดแล้ว เร็ว
สวัสดีสวัสดีทั้งน้องและพี่ทั้งหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายคุณน้าคุณนายนั่งอยู่กราบท่านที่มาทั่วทิศแม่แม่มิ่งมิตรที่มา พระเอกทองหยอดอยุธยายกมือวันทากระทู เพราะความเป็นเด็กมันกดดันหนูอยากกินนั่นกินนี่
โอ้โห
จะมีคนไหนใจดีดีมาปราณีพวกหนู หนูอยากจะกินแบงค์ร้อย
โอ้โห
ก็คงอร่อยหวานมัน อยากจะได้แบงค์พันให้หัวใจมันซาสู้
ไอ้ขี้งก
ใจหนูเต้นเหมือนกองเพลง
ทำไม
อยากจะเห็นสตังค์คนดูโอ้นอนอโอ้นอนอแม่นวลเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาดูก็ดีแล้ว งั้นหนูร้องมั่ง
ร้องเลย
สวัสดีสวัสดีวันนี้โชคดีโชคเหมาะมาพบแม่แม่โดยเฉพาะมันนึกยังไงก็ไม่รู้ โอ้แม่แพ้สีทองช่างงามผุดผ่องแผ้วพลันหน้าเธองามดังนวลจันทร์จะพูดยังไงก็ไม่รู้เอ๊ะอยากเป็นคู่เดินเคียงเหมือนดังเตียงคู่ฟู อยากไกลเหมือนปากกับจมูกเหมือนแม่กับลูกอุ้มอยู่ใจฉันเต้นมันกองเอง
ทำไมอ่ะ
ก็อยากจะเป็นลูกเขยคนดู เนี่ย เนี่ย
ไหนอ่ะ
หมดเลยเนี่ย
เอาไปอ่ะ
ไป
และแล้วทั้งสองก็ ออกเดินทาง เหตุการณ์จะเป็นไปอย่าง